อยากจะถึงที่นอนคิดถึงที่นอนมาตลอดทางด้วยเนี่ยกลับบ้านอ่ะ
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้เรากลับอยู่ใน
ทำไงก็ได้ให้ถึงบ้านอ่ะ ถึงแค่ไหนที่มึงขับรถมาโอ้โห
Roblox
ทรมานโคตรเลยบอกให้
Fisch นะครับผม part ที่สิบเอ็ดนะครับผมใน part นี้นะ
ทรมานจริงก็ทรมานรางหมู
โอ้
ไม่ไหว
วันนี้เรามาอยู่ก่อนเกมจะอัปเดตครั้งใหญ่ใน อัปเดต Atlantis Update นะครับผมวันนี้ที่อัดคือวันที่ ยี่สิบสี่ นะฮะ ยี่สิบสี่ มกรานะฮะ
ต้องนอนให้มันเร็วๆ โอ้โห ทีก็ไอครอกๆหมอบอกคุณแม่ห้ามเปิดแอร์นะคะ
<coughs> ไม่เหลือค่ะหมอ
กูบอกว่ามีมีเปิดบ้างนิดหน่อยแล้วก็
นิดหน่อย
<laughs> เปิดพัดลม
ใช้คำว่านิดหน่อย
ไม่ได้ <laughs> หมอบอกว่าไม่ได้ค่ะ ห้ามเปิดเลยนะ
บอกหมอลองนอนแบบ
เข้าใจอ่ะเพราะว่าแอร์มันทำให้ปอดชื้นแต่ว่าห้องเราอะถ้าเรามีเครื่องฟอกอากาศ
<coughs>
มันจะช่วยได้
แล้วก็ไม่ซื้อ
โอ้ทีมันไม่ได้ถูกอะลูกเครื่องฟอกอากาศราคาพอๆกับแอร์แต่ว่าตั้งในห้องตัวเล็กไม่น่าจะกี่บาท
แต่ซื้อคอมให้ก่อนอันดับแรก
ซื้อสองไป
เบื่อไอ้ความร้ายนี่แล้วเนี่ย
แล้วแม่ก็มองไม่เห็น
โคตรร้ายเลยแหละ
แม่มองไม่เห็นแล้วเวลาแม่พิมพ์งาน
ไม่เลยผมจะเข้าตัวผมไม่ได้
เวลาผมอัดคลิปในคอมนะผมเผื่อคือมัน
ไม่ใช่จอมันแตกไง
มันเป็นแบบ
แล้วมันมันมองไม่เห็นแล้ว มันพิมพ์
ไม่
ในใน
เอกสารยาก
ไหน
คลิปมันจะเป็นแบบปกติเลยใช่ไหมมันไม่มีอะไรเลยนะผมแต่ในขณะที่ผมอัดอะ
เออ อีกนั้นเออใช่ครับมีแต่ในโคบ้านเหลือแต่ผม ที่ไม่มีเนี่ย
คือตอนไลฟ์สด
ตอนจอ
ตัดเวรมาเปล่า
ไลฟ์สดในนั้นก็เปิดให้ดูแล้วไลฟ์สดติวอะ
ซื้อมาใส่ได้แล้ว
ไอเดียยังได้เวดูเนี่ย
ผมก็เปิดให้ดูแล้ว
ต้องใส่แล้วเนี่ยบอกว่านี่อยากตัดเหมือน
คือมันแบบ จอโคตรแตกเลยไอ้ห่าโคตรเกลียดเลยเฮ้ยของ เฮ้ย เราอยากซ่อมมา
โอ้ ไม่อยาก
โย่มีคนตกปลาด้วยนะครับผมแต่รอบนี้เราจะไม่ตกตรงนี้นะ เราจะไปตกอีกที่หนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมต้องฟาร์มเงินไว้ก่อนได้ข่าวว่าเบ็ดใหม่นี่ราคาล้านเกือบหมดเลยมั้ง
อะไรของลูก เติมได้ครบร้อย
ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะ
ทุกเพื่อนดับห่วย
นี่ก่อนนี้ก่อนนี้ที่ผมมาฟาร์มนะครับผม แอตแลนเทียนสตอมเหมือนกัน นี่ตรงนี้เลยนะครับผม ขึ้นเกาะมา คือตกที่น้ำนะผมตกที่น้ำปกติเลย จุดที่มาตกเอ่อตอนนั้นคือผมตกมาตกตรงนี้ครับผม อ่ะแล้วก็หว่านเบ็ดไปเลย เล่นในมือถือกับเล่นในคอมนี่โคตรแตกต่างกันเลย มือถือเล่นลำบากกว่า โดยเฉพาะเวลากด glider หรือว่ากดอะไรอย่างเงี้ยมันลำบากมากและอีกอย่างหนึ่งคือเน็ตมันจะ ping ไปไหน ตอนนี้คูณโชคอ่ามาแล้ว ใช้คอมลำบากเมาส์ ใช้มือถือลำบากมือนะครับผม แต่มันก็ลำบากทั้งคู่อ่ะ เพราะมันก็ต้องใช้มือเหมือนกันอ่ะ ถูกไหมอ่ะ ผมจะเอามือไปอุดรูเสียงอย่างเงี้ย ชอบจริงๆอ่ะ การเอามืออุดรูเสียงอ่ะ โอ้โห ไม่ง่ายเลยแฮะ <coughs> ถามว่าที่เหลือมันไปไหนหมดใช่ไหม นี่ฮะ เนี่ย Atlantean Enchant โอ้โห ยังไม่ อ่า เก็บก่อน เนี่ย Atlantean Enchant Relic Translucent Enchant Relic Fossilite Enchant Relic Mossic เนี่ย นี่เนี่ย พวกเนี้ย Enchant มาสี่อัน ผมเสียเงินไปก็ประมาณ ตอนแรกมีอยู่เจ็ดแสนกว่าๆ แล้วก็เหลืออยู่สี่แสนกว่าๆ ผมก็ไปฟาร์มขึ้นมานี่แหละ เพราะเกมมันจะอัปเดตแล้วไง มันไม่นานแล้วอะ ก็แค่คืนเดียวแล้วแหละ ก็เลย อ่ะ ต้องรีบฟาร์มเงินละนะครับผม ไม่รู้เขาจะ nerf อะไรบ้างหรือเปล่านะ แต่เห็นใน trailer มาก็ ก็ อู้ น่าสนใจอยู่นะ มีโพไซดอนด้วย ผมก็ไม่รู้คือยังไงเหมือนกันกับโพไซดอนนี้ ที่รู้คือ ping มาก This is a net ping มาก นะ เนี่ย อือหือ โอ้โห ผมบอกเลยนาน เดี๋ยวไอ้เบ็ด Lord of the Exalted One ผมก็ต้องไปฟาร์ม เอ้ย ไปทำนะ แต่ว่าอันดับแรกเอาเบ็ดใหม่ก่อน เบ็ดใหม่ที่เราจะเข้าเนี่ยแหละ เซิร์ฟ test เขายังไม่เปิดเลยนี่ ผมก็ไม่รู้เขาจะเปิดตอนไหนนี่ เดี๋ยวถ้าเซิร์ฟ test มีพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวผมอัดคลิปลงให้ละกัน ถ้าไม่ลืมนะ <laughs> จะอันดับแรกไปห้องน้ำก่อน
เดี๋ยวมา
โอ้
อ๋อ เมื่อวานเทศบาล เทศบาลมาหาบ้านเลขที่ไอ้น้องนั่นน่ะ คือเราก็รู้จักกันแหละ อยู่สำนักปลัดนะ เขามาถามบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเก้าทับสิบเจ็ด เอ้ยทับทับสิบสี่ บอกของพี่ทับอะไรอะหวังบอกพี่บูมของพี่ทับอะไรบอกหกสิบเก้า
เบื่อแล้ว
หนึ่งสองหนึ่งสาม
อะไร
สถานี
ไม่น่าใช่นะ
ทำไมอ่ะ ไม่ผมสำรวจพื้นที่น้ำท่วมอ่ะพี่
แป๊บนึงนะครับผมเช็ดมือกัน
ว่าเนี่ยของพี่ก็ท่วมเขาให้ไหมอ่ะ พี่ลงให้ยังอ่ะไม่ลงทีเขาไม่ให้พี่ลงยัง มันก็เรียกเองว่าเขาไม่อาย รู้ว่าดีแล้วที่พี่ไม่ลง
เช็ดมือเช็ดมือ
ไม่เคยบอกได้อะน้องเขามาสำรวจตามพื้นที่ไง
อ๋อ
เนี่ยนึกถึงต่ายเลยต่ายลงของต่ายพื้นที่พังงา ต่ายต้องไปสำรวจเหมือนกัน
เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์คูณหนึ่งจุดห้านี่ก็เยอะแล้วนะผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปอ่านใบประกาศให้ฟังนะครับ มันจะมีที่เกาะแรกอยู่เกาะมูสวูสนะครับผม เวลาผมเรียกผมชอบติดปากเขาว่าเกาะมูดวูดนะครับผมคล้ายๆอูดอูดอะ แต่มันวูดวูดนะครับผม ฮะ ฮะ อ่าแห้งแห้งแห้งอ่ะเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เละเลยนะครับผม ผมรอมาตลอดเลยนะจนกว่าเกมมันจะอัปเดตเนี่ยรอมานานมากเลย ตั้งแต่เขาเอาเกาะแกลีฟเข้ามาเนี่ยใครนั่งเขาดาวตั้งแต่วันที่แกลีฟมันเข้ามามั่งเอ่ย ก็น่าจะมีทุกคนอ่ะเนาะ ผมนี่เข้าทุกวันเลยตอนนี้เข้ามาจนถึงสิบ สิบแปดวันติดต่อกันแล้วตอนเนี้ย จริงๆไอ้วันอื่นที่เหลือก็ ไม่ได้ล็อกอินติดต่อกันเท่าไหร่ stat เก่าคือประมาณสิบสี่วันได้ละมั้ง แบบตกปลาผมไม่ค่อยอัดเยอะเพราะว่ามัน มันไม่ค่อยมีอะไรทำอ่ะเพราะว่าถ้าอัดนานไปมันก็มีแต่ตกปลาเอาไปขายปลาอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีอะไรถูกไหมล่ะ เออ โอเค พอดีกว่านะครับผม ผมก็ขายปลาตรงนี้เลย นี่เป็นปลาเฮเวลลี่นะครับผม Void Ang Void Angler นะครับผม Angler Angler อะไรแล้วแต่นะครับผม นี่ฮะ เป็น โอ้ย มันจะถ่ายไงดี เนี่ย ต้องถ่ายข้างๆนะครับผม มันจะเป็นปลาแบบแสงแบบสว่างสว่างเลยนะครับผม โอเค กดขายได้เลยฮะ ได้เงินมาอีกสี่หมื่นครับผม ตอนนี้เจ็ดแสนละ โอ้ไม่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  <coughs> โอ้ย ไหนแล้วเอ่ย เออ นี่ หอยนะครับผม ผมซื้อหอยมาเยอะ ป้าแต่ผมพาไปดูป้ายประกาศของเกมกัน มันจะเป็นป้าย ป้ายบอกเลยอะ เดี๋ยวผมพาไปดูที่เกาะมูสวูดนะครับผม เผื่อใครยังไม่ได้เข้าเกมวันนี้นะ แป๊บนึงนะฮะ ไป ลงไปที่เกาะมูสวูดเลยนะครับผม ในภาษาไทยมันก็เขียนว่ามูสวูดนั่นแหละนะครับผม เกาะตัวเอมันมีแค่ไม่กี่เกาะเองเนาะ นอกจาก นี่ครับ นี่มันนับเขาดาว โอ้ยกระตุกนิดนึงนะ กระโดดเย่งง่าย ไม่ล่วง นี่ครับ เป็นใน trailer เลยนะ อันนี้เป็นภาพใน trailer เลย ก็คือเหมือนเทพโพไซดอนกำลังถือแบบ เออ เหมือนเป็นหอกของโพไซดอนนะผม ผมว่าน่าจะเป็นเบ็ดใหม่หรือเปล่า คล้ายๆกับ trident ไหม ผมไม่รู้นะ นี่ครับ แอตแลนติส นะครับผม ก็ตอนนี้เหลือเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ก็ตอนนี้เป็น บูทโชค หนึ่งจุดห้า นะครับผม ตอนเหลือ สิบสอง ชั่วโมงจะเป็น เพิ่มโชค หนึ่งจุดแปด ตอนเหลือ หก ชั่วโมงจะเพิ่มโชค สอง นะครับผม เนี่ย ไอช่วงระหว่าง ช่วง หก ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง อะไรเงี้ย ผมอยู่ทันแน่นอนนะครับผม ถ้า ถ้าไม่ได้ไปไหนนะ พยายามอยู่ให้ครบเวลาครับ เพราะว่าถ้าอยู่ครบเวลาเราจะได้ฟรี bobber นะ สำหรับผมผมว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ฟรี bobber มันไร้ประโยชน์อะ นะครับผมคูณหกก็เออหกชั่วโมงได้คูณสองใช่ไหม สามตอนเหลือสามชั่วโมงนะครับผมจะได้เพิ่มโชค สองจุดห้า นะฮะตอนเหลือหนึ่งชั่วโมงจะได้เพิ่มโชคขั้นสามเลยนะ ก็คือผมแนะนำให้ไปตกที่เอ่อ ที่ได้ที่ได้เงินเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกาะอ่าพวกแบบ แกลีฟที่อยู่แบบใกล้ๆ Atlantean Storm อะไรเงี้ยตกที่นั่นก็ได้นะครับหรือว่าหรือว่าถ้าใครเป็นผู้เล่นใหม่จริงๆให้ไปตกที่เกาะ Ancient ก็ได้เช่นกันนะครับหรือว่าเป็นเกาะโบราณนั่นแหละผมเรียกชื่อภาษาอังกฤษนะ นั่นแหละครับผมมันก็ใกล้มาแล้ว ถ้าเหลือสามสิบนาทีจะได้คูณ สามจุดห้า นะฮะสิบนาทีจะได้คูณห้าและห้านาทีจะได้คูณหกเลย ก็นั่นแหละคือสิ่งที่ดีมากนะครับผมในการอัปเดตวันพรุ่งนี้นะครับผม โอเคครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้ต้องจบไว้เป็นเท่านี้กันละกันนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับผมเจอกันพรุ่งนี้ฮะ เดี๋ยวได้มาดูกันว่าเป็นยังไง